Good afternoon, may I introduce my group? My name is Prisa Piutong and Kanokwan Chutaisong. We are studying in Vocational Certificate one slash thirteen, Phetkasem Management Technological College. Today, I would like to speak about Automatic Chopping Machine. The objective of the presentation is about one. To develop an automatic chopper to safety. Two. To study satisfaction of the invention user. สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องเครื่องสับอัตโนมัติ โดยมีสมาชิกคือนางสาวกนกวรรณชุไทยสงฆ์และดิฉันนางสาวพิริสาผิวทองมารับหน้าที่นำเสนองานในวันนี้ค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้น ปวชหนึ่งทับสิบสาม สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกอาร์ต วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมค่ะ ที่มาของเครื่องสับอัตโนมัตินี้นะคะ ก็ได้มาจากที่รุ่นพี่ของทางวิทยาลัยของเราได้ทำการประดิษฐ์เครื่องสับอัตโนมัตินี้ขึ้นมาเมื่อปีที่แล้ว และได้ส่งเข้าประกวด ซึ่งระหว่างการแข่งขันก็ได้รับคำติชมและข้อเสนอแนะจากทางคณะกรรมการมาในเรื่องความปลอดภัย ทางเราจึงได้นำเครื่องสับอัตโนมัตินี้นะคะ มาปรับปรุงและพัฒนาโดยการนำกล่องที่ไม่ใช้แล้ว มาใส่เพื่อป้องกันใบมีดและเศษอาหารไม่ให้ออกมาค่ะ และเพื่อลดอันตรายระหว่างการใช้งานด้วย หลักการทำงานของเครื่องนี้นะคะ ก็เพื่อใช้สำหรับหั่นผักอาหารที่ใช้กับสัตว์เท่านั้นค่ะ ไม่เหมาะกับมนุษย์เพราะว่าไม่ถูกสุขลักษณะอนามัยเท่าที่ควรค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ ก็เพื่อ หนึ่ง เพื่อพัฒนาเครื่องสับอัตโนมัติให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานค่ะ หลักการทำงานของเครื่องสับอัตโนมัตินะคะ ก็เสียบปลั๊กเพื่อเปิดการใช้งานค่ะ กระแสไฟจะยังส่งไปยังมอเตอร์สองตัวนะคะ ตัวแรกก็คือมอเตอร์ที่ควบคุมการเคลื่อนที่ของเขียงค่ะ เมื่อเปิดสวิตช์แล้วเขียงจะเคลื่อนที่ไปมาซ้ายขวา และมอเตอร์ที่สองก็จะเป็นมอเตอร์ที่ควบคุมความเร็วของมีดค่ะ เราสามารถหมุนสวิตช์ตรงนี้เพื่อปรับความเร็วของใบมีดได้ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก่อนอื่นเลย ก็เปิดฝาออกค่ะ จากนั้นหมุนน็อตสองตัวทางนี้เพื่อเลื่อนเขียงออกมา ใส่วัตถุดิบที่เราต้องการจะใส่เข้าไปค่ะ จากนั้นเลื่อนเขียงกลับเข้าไป หมุนน็อตสองตัวให้กลับเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นปิดฝา แล้วทีนี้เราจึงมาเสียบปลั๊กค่ะ พอเสียบปลั๊กเสร็จแล้ว เราก็จะเปิดสวิตช์เพื่อให้เขียงขยับค่ะ จากนั้นหมุนสวิตช์ตรงนี้เพื่อปรับความเร็วของมีด จากนั้นปิดสวิตช์ค่ะ จากนั้นเมื่อได้ความละเอียดที่เราต้องการแล้ว เราสามารถนำวัตถุดิบไปใช้ได้ตามต้องการได้เลยค่ะ กลุ่มการทดลองของเรานะคะก็คือแม่ค้าขายหมูและขายผักในตลาดบางบอน ห้า คน ล้วนแต่ว่าเป็นผู้ที่เคยทดลองสิ่งประดิษฐ์เครื่องนี้มาแล้ว และเมื่อเราทำการปรับปรุงเสร็จก็ได้ให้เขานำไปใช้อีกรอบนึง สรุปผลนะคะก็คือ หนึ่ง เครื่องสับอัตโนมัติที่ได้รับการปรับปรุงแล้วพบว่าสามารถใช้งานได้จริง และมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สอง ความพึงพอใจของผู้ใช้งานพบว่ามีอยู่ในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดสามแปด ค่ะ ดิฉันนางสาวพิริสาผิวทอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for your attention.